เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นข่าวด่วนจากกรมบัญชีกลางนะครับวันนี้กรมบัญชีกลางเขาได้ทำหนังสือชี้แจงนะครับว่าไม่มีการยกเลิกหรือลดเงินบำนาญแต่อย่างใดนะครับตามที่มีข่าวลือกันนะครับในรายละเอียดเรื่องนี้เนี่ยกรมบัญชีกลางได้มีหนังสือลงวันที่4กรกฎาคม 2563 นะครับ ในการชี้แจงนะครับว่าไม่มีการยกเลิกหรือลดเงินบำนาญโดยนางสาววิลาวัณย์พญาน้อยรองอธิบดีกรมบัญชีกลางในฐานะโฆษกกรมบัญชีกลางได้เปิดเผยนะครับตามที่มีข้อความเผยแพร่ตามสื่อต่างๆและอ้างถึงการยกเลิกเงินบำนาญนะครับว่าข่าวใหม่ที่คนรับบำนาญน่าจะรับทราบไว้ก็ดีคือกระทรวงการคลังเนี่ยเริ่มโยนหินถามทางแล้วคือคิดจะลดเงินของข้าราชการบำนาญลงเหมือนกับต่างประเทศที่หักดิบยกเลิกเงินบำนาญด้วยเหตุผลว่าพวกข้าราชการบำนาญเนี่ยไร้ประโยชน์ซึ่งเป็นการแชร์ข้อมูลที่บิดเบือนและก่อให้เกิดความเข้าใจที่ผิดและตื่นตระหนกนะครับกรมบัญชีกลางในฐานะหน่วยงานที่กำกับดูแลเกี่ยวกับเงินบำเหน็จบำนาญข้าราชการขอชี้แจงว่าข้อความข้างต้นไม่เป็นความจริงปัจจุบันเนี่ยกรมบัญชีกลางยังไม่ได้รับนโยบายให้ลดหรือยกเลิกการจ่ายเงินบำนาญให้กับข้าราชการบำนาญอีกทั้งพระราชบัญญัติบำเหน็จบำนาญข้าราชการพ.ศ. 2494 และที่แก้ไขเพิ่มเติมได้นิยามคำว่าบำนาญก็หมายถึงเงินตอบแทนความชอบที่ได้รับราชการมาซึ่งจ่ายเป็นรายเดือนกล่าวคือมีเจตนาที่จะตอบแทนการเสียสละปฏิบัติงานให้กับประเทศมาด้วยดีเป็นระยะเวลาหนึ่งดังนั้นเนี่ยจึงขอเตือนให้ผู้ที่เกี่ยวข้องอย่าหลงเชื่อข้อความดังกล่าวทั้งนี้นะครับให้ท่านติดตามข้อมูลข่าวสารจากช่องทางต่างๆของกรมบัญชีกลางเท่านั้นหรือสอบถามได้ที่ call center กรมบัญชีกลาง 02 270 6400 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการยกเลิกเงินบำนาญเนี่ยไม่เป็นความจริงแต่อย่างใดนะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรเดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสารและเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ